สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดูจบแล้วมาคุยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกับหนังเรื่องฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสนะครับ ก็ พูดตรงนี้อาจจะงงนะจริงๆมันคือปัวโรภาคต่อ <laughs> ก็คือภาคแรกเป็นอ่ารถไฟเนาะคดีฆาตกรรมบนรถไฟ ฆาตกรรมที่สองเป็นบนเรือสำราญเนาะแล้วก็ภาคนี้ก็จะมาที่อ่านครเวนิสเนาะ ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าปัวโรเนี่ยได้ถูกรับเชิญเข้าไปใน งานพิธีกรรมเข้าทรงเนาะ ซึ่ง ปัวโรเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เชื่อถืออะไรหรอกคือคือจะมาจับเนี่ยแหละว่าเฮ้ยมึงโกงหรือว่ามึงอะไรเนาะแต่ว่าในงานเนี่ยก็ทำให้เห็นว่า เฮ้ยมันเหมือนมีสิ่งลี้ลับจริงๆนะเออแล้วพอหลังจากที่ งานงานในนี้เสร็จอะครับงาน ทำพิธีการเข้าทรงเสร็จเนี่ยมันเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นเนาะเออคราวนี้ปัวโรก็เลยต้องมาหาว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ย ไอ คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากคนในงานหรือว่าเป็นผีที่มาฆาตกรรมนะครับ ก็ในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเอ้ย ระดับปัวโรแล้วมันจะไปเชื่อได้ยังไงว่า มันจะเป็นผีปีศาจทำเนาะแต่ว่า ในตัวอย่างเราจะได้เห็นว่าปัวโรเนี่ย เห็นวิญญาณจริงๆนะครับดังนั้นมันเลยทำให้ปัวโรสับสนว่าตกลงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นคนฆาตกรรมหรือว่าเป็นวิญญาณฆาตกรรมเนาะ คราวนี้คุณก็ต้องไปดูครับในเรื่องว่าตกลงแล้วเนี่ย มันเป็นคนหรือผีที่ทำแล้วสิ่งที่ปัวโรเห็นเนี่ยมันคืออะไรก็ ไปดูกันนะครับคราวนี้พอพูดถึงตัวความชอบในเรื่องนี้เนาะ เออก็สำหรับผมเนี่ยผมชอบเลยแหละเพราะว่าเขาเขาทุกตัวละครที่โผล่มาในเรื่องครับมีมี มีความสำคัญมี อ่า บทบาทในเรื่องนะเป็นแบบที่ผมไม่คิดว่าเขาจะเกลี่ยตัวเกลี่ยบทได้ดีขนาดนี้นะผมนึกไปถึงภาคแรกเลยภาคแรกเขาก็เกลี่ยบทได้ดีอย่างเงี้ยแหละเออพอมาภาคนี้ก็ก็เกลี่ยบทได้ดีแบบนั้นเลยส่วนภาคสองผมยังไม่ได้ดูนะครับพอดีไม่มีเวลาว่างไปหาดูก็เลย แต่พอแต่ว่ามาได้ดูภาคสามเนี่ยแล้วก็โอเคคืออย่างแรกอาจจะต้อง ต้องบูชาก่อนต้องขอบคุณ คุณอากาธาเนาะเออที่เขาเขียนเนาะ คือจริงๆเรื่องนี้มันเอามาจาก นิยายของคุณอากาธาเนาะเออซึ่งเขาน่าจะเขียนไว้ได้ดีมากซึ่ง ทุกตัวละครใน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 เรื่องเนี่ยมีความสำคัญหมด แบบแล้วก็ทุกคำพูดทุกการกระทำในตอนนั้นนะที่เรามองเห็นว่ามันแบบเฮ้ยก็เรื่องปกติหรืออะไรเนี่ยมันแบบมันมีความสำคัญหมดเว้ยมันแบบเฮ้ย ลืมคิดไปเลยแบบ คือตอนช่วงสรุปที่ปัวโรมาสรุปอะ คือทุกอย่างมันแบบถูกผูกเข้ามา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 แบบ เฮ้ยเออว่ะจริงว่ะเฮ้ยทำไมเราคิดไม่ถึงนู่นนี่นั่นคือมันมันมันผูกมาด้วยกันหมดเนาะซึ่ง ต้องบอกว่าเรื่องนี้เดาเดาทางยากมากคือผม เดาไม่ถูกแบบ คือเหมือนเหมือนเหมือนภาคแรกเละเลยอะภาคแรกนี่คือแบบเราเดาว่าคนนั้นเป็นคนฆ่าคนนี้เป็นคนฆ่าสุดท้ายแม่งพลิกแบบ โอ้ เออว่ะเฮ้ย เราข้ามเราลืมข้อนี้ไปได้ไงไอ้เรื่องนี้ไอ้ภาคนี้ก็เหมือนกันคือแบบเฮ้ย เออว่ะทุกอย่างมันแบบลงล็อกไปหมดแบบแบบว่า เออมันมันทำไปได้แล้วก็แบบ โอเคแบบสุดยอดเลยเออแต่ว่า แต่ว่าคุณต้องไปดูนะครับว่าทำไมมันถึงสุดยอดนะครับไม่แน่มันอาจจะมีผีจริงๆนะที่ผมว่าสุดยอดเนี่ยเออโอเคก็ไปดูกันได้นะผมรู้สึกประทับใจถ้าถามว่า เรื่องนี้ เสียตังค์ดูเท่าไหร่นะตอนที่ผมรูดแต่ M M M Pass เนี่ยมันขึ้นสองร้อยเนาะเออผมว่าสองร้อยเรื่องนี้โอเคเลยคุณไปดูได้เลยมันคุ้มมากฉากแค่แบบ การแบบไขไล่ไข ไขคดีเนี่ยคือผมว่าทำโอเคมาก คือถ้าคนชอบดูโคนันหรืออะไรเงี้ยไปดูอันเนี้ย ระดับเดียวกันเลยแบบว่า ใช่เลยอะเราไม่แน่อาจจะอาจจะดีกว่าโคนันด้วยเพราะว่าโคนันเนี่ยมันมันเป็นแค่แบบระยะเวลาสั้นๆเนาะแล้วเหมือนมันมีแต่คดีฆาตกรรมในห้องปิดตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัวโรเนี่ยมันแตกต่างปัวโรเนี่ยมัน มัน มันถามทุกคนเนาะแล้วมันก็ ไล่วิคงวิเคราะห์เนาะเออมันมันมันไม่ใช่ฆาตกรรมในห้องปิดตายมันคือทุกคนต่างมีพยานที่อยู่ของแต่ละคนหมดเนาะเออแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วแล้ว ไอ้นั่นทำไมถึงโดนฆ่าได้ทั้งทั้งที่ทุกคนอยู่ในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยก็ ก็มีเหตุแบบว่า เหตุเหตุผลแบบที่ว่าเฮ้ยเราลืมนึกไปอะไรเงี้ยมันมันมันโอเคกว่าโคนันเนาะโคนันมันแบบ เออผมก็ไม่รู้สิผมถือว่าผมดูเยอะไปนะมันมีแต่คดีฆาตกรรมในห้องปิดตายปิดตายปิดตายตลอด ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันดูไม่ไอเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ห้องปิดตายมันเป็นห้องเปิดมันเลยมีความยากกว่าเออประมาณนั้นว่าใครวิ่งไปอยู่กับใครเนาะเออ แล้ว มันมีหลายๆแล้วคราวนี้มันมีผีมาเกี่ยวข้องด้วยมันเลยยิ่งแบบดูไอ้นี่ไปใหญ่ซึ่งเราเป็นคนดูเนี่ยเราเราเราก็เราก็แบบหลอนเหมือนปัวโรเลยแหละหลอนไปพร้อมๆกันเลยว่าเอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วแล้วที่ฉันเห็นมันคืออะไรอะไรประมาณนี้เลยคือ ดูแล้วแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเออผมบอกเลยคำเดียวว่าเซอร์ไพรส์เนาะเออผมเลยให้สองร้อยไงเพราะว่าบทมันดีตัวละครทุกตัวมีมี มี มีความสำคัญกับเรื่องเนาะแล้วก็มีข้อคิดด้วยข้อคิดก็โอเคในระดับหนึ่งเนาะก็ไม่ใช่ว่า มาทำเอามันอย่างเดียวซึ่งมันก็เอามันอย่างเดียวจริงๆแหละหมายถึงว่ามันก็ไขปริศนาแหละแต่ว่ามันมันก็มีมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้ให้ให้เราได้ได้ได้จับได้คิดอะไรเนาะก็ อ่ะเดี๋ยวไปพูดเรื่องข้อคิดเลยกันอันนี้เมื่อกี้สรุปเป็นเราสองร้อยผมยอมดูแบบคุ้มเลยสำหรับผมคุ้มเลยไม่ไม่ไม่เสียดายเงินสองร้อยที่ดูเลย โอเคคราวนี้เราเราเรามาพูดถึงข้อคิดเนาะ สำหรับเรื่องนี้ข้อคิดที่ผมพอจะจับได้อย่างเรื่องนี้เนาะก็ มันเป็นสิ่งที่ตัวละครพูดแหละเล็กๆน้อยๆเนาะอย่างเรื่องแรกเนี่ย มันเป็นพูดปัวโรพูดเองแหละว่าเอ้ยคนเรามันหนีมันหนีจากอดีตไม่ได้เนาะ คือไม่ว่าใครคือทุกคนมันในเรื่องนี้มันจะพูดถึงผีเนาะว่าเอ้ยฉันเห็นผีฉันอะไรอย่างนั้นเนาะผีจะตามมาหลอกหลอนเนาะปัวโรเขาบอกว่าเออมันก็มีผีจริงๆแหละแต่ว่าผีของปัวโรเนี่ยคือ คืออดีต คือเขาพยายามวิ่งหนีอดีตวิ่งวิ่งหนีมันอ่ะคุณไปดูเองว่าเขาหนีอะไรแต่สุดท้ายเขาบอกว่าสุดท้ายคนเราก็หนีหนีผีในอดีตไม่ได้สุดท้ายคุณก็ต้องมาสู้กับมัน เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเนาะเออแล้วก็คุณก็จะได้รู้เองว่าปัวโร สู้กับผีนั้นยังไงเนาะเออประมาณนั้น โอเคแล้วผมผมว่าก็โอเคนะการกันนี่เพราะว่าทุกคนทุกคน หนีอดีตของตัวเองกันเกือบเป็นส่วนใหญ่เรื่องที่ไม่ชอบเรื่องที่ เราเกลียดหรือว่า ความหลังที่เราคิดว่าไม่อยากนึกถึงเนาะคือ สุดท้ายเราก็หนีมันไม่ได้หรอกครับมันมันมันตามหลอกหลอนเราอยู่ตลอดเราก็ต้องยอมรับมันเนาะเออแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ไม่แน่ถ้าคุณยอมรับมันแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นกลายเป็นแค่เรื่องตลกเลยเสียด้วยซ้ำเนาะเออ โอเคเรื่องต่อไปที่ ที่มีในเรื่องเนาะมันเป็นบท พูดของตัวละครตัวละครหนึ่งนะมันใช้คำว่า listen and believe อ่าจงฟังและเชื่ออ่ามันเหมือนว่าผี ฟังผีในเรื่องอ่ะเออคือแบบ คือมันมีตัวละครตัวละครหนึ่งอะแหละบอกให้ตัวโปโลเนี่ยฟังผีที่อยู่ในเรื่องนะซึ่งผมก็ฟังแล้วแบบเฮ้ย อะไรของมึงวะคือฟังแล้วเชื่อเลยเหรอซึ่ง ถ้าถ้าคุณไปยึดคำคำคำพูดนี้ของตัวละครนี้นะครับ บอกเลยว่า <laughs> เละเละเทะแน่นอนคือในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นปัวโรนะถ้าถ้าปัวโรเนี่ยไม่ ไปไปใช้ การฟังและเชื่อเลยเนี่ยเรื่องมันจะไม่จบแบบนี้นะเออเพราะว่าการฟังและเชื่อเนี่ยมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคือในสังคมเนี่ยคุณอาจจะได้ยินลัทธิ listen and believe เนาะฟังแล้วก็เชื่อไม่ว่าใครมาพูดอะไรก็เชื่อหมดอ่าซึ่งในเรื่องเราจะเห็นเลยว่าทุกคนแม่งพูดหมดแล้วถ้าเราเชื่อหมดเราก็จะไม่ได้คำตอบอะไรเออดังนั้น listen and believe เนี่ยมันเป็น <laughs> มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนี้แบบความคิดที่ไม่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ listen listen ได้นะครับแต่ว่าฟังอะฟังได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อครับต้องไปพิสูจน์อ่ะมีหนังประมาณนี้อีกหลายเรื่องเลยที่ที่คุณสามารถไปหาชมได้นะไอ้พวก listen and believe อะไรเนี่ย คือถ้าฟังแล้วเชื่อเนี่ยมันมันแหกหน้าคุณแน่นอนนะครับก็คุณลองอย่างคุณ หนังง่ายๆนะอ่ะ ก็อย่างเรื่องราโชมอนคุณไปหาดูได้อันนี้เป็นเป็นหนังเก่าแหละของของญี่ปุ่นอ่าภาพขาวดำอยู่เลยเสียดายมากเออแต่ว่าถ้า ถ้าอยากดูแบบไทยๆหน่อยก็ไปดูบงผาเมืองนะครับ ก็อันนี้ก็พูดถึงเรื่อง listen believe ได้ดีว่าเฮ้ยมันมันมันเชื่อไม่ได้หรอก เพราะว่าต่างคนก็ต่างพูดเนาะเออประมาณนั้น เรื่องนี้ก็เหมือนกันเนาะมันคุณไม่ควร listen and believe นะครับ แล้วก็ข้อคิดสุดท้ายเนาะเออก็ การกระทำของของคุณเนี่ยมันส่งผลต่อคนอื่นนะครับ ในเรื่องนี้คุณจะเห็นแล้วว่าการกระทำที่ เฮ้ยอาจจะดูเล็กๆน้อยๆหรือว่าการกระทำที่ไม่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกัน มันกลับเกี่ยวก็เกี่ยวข้องกัน แล้วก็ผูกพันกันเป็น เป็นแบบ ผูกพันกันจนเกิดผลลัพธ์อย่างเงี้ย คือ แทบไม่น่าเชื่อว่า เอ้ย มันมันมันจะเกิดขึ้นได้วะคือแบบแค่เรื่องที่เราคิดว่า ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมาก แค่การประชดกันหรือว่าการทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันอาจจะส่งผล ยิ่งใหญ่โตขนาดนี้ได้นะครับ ก็น่าสนใจ อ่า ไม่ใช่น่าสนใจหรอก ก็ฝากไว้ให้คิดนะ คุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อ่า ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คุณคิดว่า เอ้ย ทำอย่างเงี้ย มันไม่ถูกหรอก แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ ไม่ยิ่งใหญ่ไม่อะไร มันจริงๆมัน ผูกพันมีผลกระทบต่อกันได้แบบไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นได้นะครับ อย่างในเรื่องนี้ เออ ก็ ก็เป็นข้อคิดที่คุณฟังได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนาะ ผมชอบการตัดสินใจของปัวโร คือในในภาคแรกเนี่ย คุณคุณจะได้เห็นว่า ในในภาคแรกเนาะ ปัวโรรู้แล้วแหละว่าว่าใครเป็นเป็นฆาตกรหรืออะไรเนาะ แต่สุดท้ายก็ก็ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แบบเอาให้ ให้ให้ตายให้อะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไร เออ คือ แล้วมันยังไงต่อ พอทำแล้วมันได้อะไร ในเรื่องนี้อ่ะคุณคุณจะได้เห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วบางที ถ้าทำไปถึงจุดนั้นแล้วอ่ะ มันมันก็ไม่ได้สมเหตุสมผลที่จะทำเนาะ ทำไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร มีแต่แย่ลงกับแย่ลง สู้ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดีกว่า ในเรื่องคุณก็จะเห็นว่ามันคืออะไรวงคุณต้องไปดู ผมผมผม ถามว่า มันขัดไหม มันมันขัดกับสิ่งที่ผมเชื่อแล้วอันนี้นะ แต่ว่าพอพอมาคิดคำนวณแล้วอ่ะ เออ มันก็ทำไปก็ไรประโยชน์ ทำแล้วคุณจะทำไปทำไมเพื่ออะไรมันได้อะไร เออ ประมาณนั้นเนาะ ก็ ลองไปคิดดูแล้วกันในเรื่องนี้ในในชีวิตจริงอ่ะ คุณอาจจะเจอ อะไรประมาณนี้ในชีวิตนะ เออ ว่า เอ้ย มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือว่ามันมันพอที่จะปล่อยผ่านได้ อันนี้แล้วแล้วแต่คนนะ แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ความคิด คือมันไปทั้งซ้ายทั้งขวาแหละ มันอยู่ที่ว่าทำไมคุณต้องเลือกอย่างนั้น แล้วทำไม ถึงเลือก เออ มันก็คันเดียวกันนะเนาะ ทำไมถึงเลือก เพราะอะไร เหตุผลมันคืออะไร ทำแล้วมันได้ประโยชน์หรือมันเสียประโยชน์ อันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกอันนึงที่ที่ได้จากเรื่องนี้เนาะ ก็สำหรับเรื่องนี้พูดแบบไม่ spoil น่าจะแบบประมาณนี้จริงๆก็มี spoil ไปนิดหน่อยนะแต่ว่ามันมันมันไม่ได้สำคัญอะไรมากมันมีอีกหลายอย่างที่คุณจะสามารถเวอร์ในเรื่องนี้ได้นะ ก็หลังจากนี้ก็เป็น spoil ก็ ใครอยากฟังว่าเอ้ยทำไมผมชอบตอนไหนอะไรไงก็ก็ฟังต่อได้สำหรับคนที่อยากไปดูก่อนก็ก็เชิญแนะนำว่าไปดูก่อนนะครับอย่าอย่าอย่ามา อย่ามาฟัง spoil เลยเพราะว่าหนังแบบนี้มันเป็นหนังสืบสวนสอบสวนเนาะคือถ้าคุณรู้ trick หรืออะไรแล้วความสนุกในการดูมันจะลดลงระดับหนึ่งเนาะ เออ ก็อันอันอันนี้เข้าใจเพราะว่า บางบางเรื่องเนี่ยหนังบางเรื่องอ่ะผมรู้ตอนจบได้ไม่มีประเด็นอะไรอ่ะแต่ถ้าเป็นหนังสืบสวนสอบสวนเนี่ย คือถ้ารู้แล้วก็คือจบเลยเพราะว่าทริคมันคืออะไรหรือว่าวิธีมันคืออะไรมันเหมือนคุณดูโคนันอ่ะเออแล้วรู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันฆาตกรรมโดยการชักใยหุ่นอะไรเงี้ยคือแบบอ้าวเฮียแล้วกูจะดูทำไมวะก็รู้แล้วนี่อะไรประมาณนั้นเนาะมันจะแตกต่างจากหนังบางเรื่องนะที่รู้ตอนจบแล้วแต่ว่ามันมันยังเสพอะไรนะอย่างอ่ะอย่าง The Mist เนี่ย คุณรู้ว่าสุดท้ายพระเอกแม่งยิงหัวคนในครอบครัวตายห่าหมดเลยแต่ว่าอ้าวแล้วแล้วระหว่างนั้นมันคืออะไรอันนี้มันเรายังไปดื่มด่ำกับมันได้นะเออแต่ว่าถ้าเป็น อย่างสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันไม่ได้เออดังนั้นผมไม่แนะนำให้มาฟัง spoil ตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็มาพูดถุยมาพูดที่ อ่า ผมชอบเนาะก็อย่างแรกเรื่องเกลี่ยบทตัวละครนะคือเขาเกลี่ยบทได้ดีผมนึกถึงภาคแรกเลยคือเขาเกลี่ยทุกตัวละครได้ดีมากทุกทุกตัวละครเนี่ยมีมีผลกับเรื่องหมดเนาะถึงขนาดที่แบบ อย่างไอตัวเด็กอะ่ะผมตอนแรกผมไม่ผมคิดว่ามันแค่ใส่มาเพื่อแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบหลอกให้ปัวโรไปหลงกับเสียงของผีเนาะแต่ไปมาแม่ง แม่งคือคนที่แบบรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นเนาะรู้ว่าใครเป็นคนวางยา รู้ด้วยซ้ำว่าแบบ ว่าคือฆาตกรที่ฆ่า อ่าลูกสาวของไอ้เนี่ยก็คือแม่มันเองเออมันรู้ขนาดนั้นนะเออแต่พอผม ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นได้ระดับนี้คือแบบแม่งจับทางไม่ถูกเลยคือตอนดูครั้งแรกอะผมคิดว่าน่าน่าจะเป็น แม่บ้านที่เป็นคนฆ่าเพราะว่า ดูว่าเป็นคนโกรธแค้น หมายถึงว่าโกรธแค้นตัว ตัวร่างทรงตัวแบบพวกนอกศาสนาหรือว่าแบบอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่ง ผมก็คิดว่าเอ้ยเนี่ยมันต้องเป็นแม่บ้านเนี่ยแหละเพราะว่าดูดูว่าน่าจะมีความสามารถเยอะที่สุดเนาะแล้วก็ ดูแบบรู้เรื่องหลายๆอย่างเนาะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าอ้าวไม่ใช่ว่ะกลายเป็นตัวแม่เนาะแล้วผมชอบการที่หัก หักของ อ่าเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานไอ้นักเขียนนะกับตัว ตำรวจคือแบบเอ้ยไอ้ตำรวจอะผมผมไม่ได้แบบคิดเลยว่ามันจะเป็นนะเพราะว่ามันมันดูแบบอยู่กับปัวโรตลอดแต่ว่าสุดท้ายแม่งมีมีมีส่วนกับเรื่องเนาะก็คือ เฮ้ย คือตอนแรกผมสงสัยแล้วว่าทำไมตัวแม่หมอเนี่ยดูดูรู้เยอะจังรู้แบบรู้รู้เยอะแบบเยอะมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อคนรักของปัวโรหรือว่า ใครตายยังไงตุ๊กตาชื่ออะไรอะไรเงี้ยคือเหมือนมันมันรู้ไปหมดเนาะซึ่งผมก็มีแอบคิดคร่าวๆแหละว่าถ้าจะรู้ได้ต้องเป็นคนในบอกแต่ว่าใครจะบอกอะตัวแม่ก็บอกไม่ได้ตัว ตัว แม่บ้านก็ดูจะไม่บอกแน่นอนเนาะเออไอตัวไอ้นี่ก็ดูดูจะไม่รู้อะไรไอตัวนักเขียนเขาบอกว่าเป็นคนนอกเนาะเออ จนสุดท้ายแบบอ้าวอ๋อตำรวจอ๋อทำไมรู้ว่าเป็นตำรวจก็ไปเลยไอ้ปัวโรมันรู้เพราะว่า ตำรวจมันรู้ว่าอ่าหมายถึงรู้ว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหนบ้างซึ่งคนที่เป็นคนนอกไม่มีทางรู้หรอกเออซึ่งเอ้ยปัวโรมันมันสังเกตขนาดนั้นเลยซึ่งตอนที่มารับโทรศัพท์ผมก็ไม่คิดอะไรนะแบบที่มันฉากเปิดผ้ารับโทรศัพท์คือเหมือนเป็นฉากที่ผ่านไปเฉยๆแบบไม่คิดอะไรแต่ว่าเอ้าเออปัวโรมันสังเกตขนาดนั้นเลยว่ะ แม้กระทั่งไอ้ อ่า ไอ้เรื่อง เขาเรียกไงจดหมายที่แบบไปส่งให้แฟนเก่ามา อันนั้นก็ดูแบบไม่คิดอะไรนะแต่ว่า เออว่ะพอมาคิดดีๆแล้วคนที่มีความสามารถที่จะส่งอะไรแบบนี้และคิดอะไรได้แบบเนี้ย ก็น่าจะต้องเป็นคนที่ รู้ว่าจะเกิดอะไรที่งานวันนี้แล้วก็ รู้ว่าต้องส่งแบบไหนเพื่อไม่ให้โยงกลับหาตัวเองก็คือ ตัว ไอ้นักเขียนเนาะแล้วยิ่งพอตัว ปัวโรมาบอกว่า ตั้งแต่จ้างไอ้ไอ้ตำรวจเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย มันไม่เคยมีใครพูดหรือเข้าใกล้ปัวโรได้เลยแต่ทำไมอีผู้หญิงคนนี้ ถึงสามารถบอกให้ไอ้ตัว นักนักไอ้ตัวบอดี้การ์ดเนี่ย มาคุยกับปัวโรได้ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นอ่ะโดนโดน โดนแบบโดนบังคับให้อยู่ข้างนอกไปแล้วต้องรอตอนเดินออกมาถึงขนาดว่าผลักกันลงน้ำอะไรเงี้ยแต่ไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาได้เนาะซึ่ง ไอฉากที่รอเราก็เห็นว่ามีผู้หญิงยืนรออยู่เออปัวโรมันคิดถึงขนาดนั้นอ่ะคือแบบเฮ้ยเอาจริงดิ คือพี่อะไรก็เลยรู้ว่าเตรียมกันเนาะคือ ไอเรื่องแม่หมออะไรตอนแรกเรารู้ว่าเตรียมมาแหละแต่ว่าไอเรื่องประตูเปิดหรืออะไรเราเราก็ไม่ได้คิดเนาะว่าแล้วเราถึงขนาดเราไม่ได้ดูว่าตำแหน่งที่นั่งด้วยแต่พอเรามาดูแล้วเออตำแหน่งที่นั่งมันใช่ว่ะอีนั่นมัน อีนักเขียนมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดึงประตูเปิดจริงๆเนาะซึ่ง เออว่ะใช้ได้คือเขาวางเรื่องดีอ่ะอันนี้ต้องขอบคุณคุณอาคาธาที่เขาเขียนเรื่องนี้เนาะคือเรื่องนี้เอามาจากนิยายของคุณอาคาธาเนาะเออเสียดายคุณอาคาธาถ้ายังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันคงจะดีใจนะที่แบบเออทำหนังได้ดีขนาดนี้เออก็ต้องบอกต้องขอบคุณแหละว่าคุณอาคาธาเขาวางวางพล็อตได้ดีเนาะวางได้แบบ เออแล้วเรื่องผีอ่ะผมโคตรชอบเลยนะคือแบบ เขาหลอกเราได้แบบ เขาหลอกคนดูได้แบบสุดๆเลยอ่ะ คือเราถูกบิ้วให้เชื่อว่ามันมีผีด้วยหลายๆเรื่องเนาะตั้งแต่แม่หมออ่ะถึงอาจจะโดนโดนแหกไปแล้วแต่ว่า ถึงจะโดนแหกไปนะก็ยังแหกกลับมา กลับกลับมาได้แบบ ยังแบบยังบอกว่ามีฆาตกรมีอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ยังพอพากลับมาได้มีเรื่องผีเรื่องจังหวะ อ่า เขาเรียกอะไรอะจังหวะ โบ๊ะบะที่มันแบบพอดีไฟตกชมเชนเลียตกลงมามีนู่นนี่นั่นมีกดพิมพ์ดีดอะไรแต่อันนั้นโดนมาแต่ว่าฉากเปิดหน้าต่างกับเสียงเด็กอะไรเงี้ยก็ก็ยัง ก็ก็ยังพอดึงความเป็นแบบความเชื่อแม่หมอเข้ามาได้เนาะคราวนี้ไอเราคนดูอ่ะก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกเพราะเรารู้ว่าเออมันปัวโรมันอะมันเหมือนเราเหมือนเป็นเหมือนปัวโรเนาะคราวนี้มันดันมาหักตรงแบบ ไอ้ที่ปัวโรก็เห็นผีเว้ยแล้วเราก็ดันเสือกเห็นเหมือนกับปัวโรไงอันนี้ความเชื่อเราก็เริ่ม เบนซ้ายเบนขวาแล้วว่าเฮ้ยตกลงคนฆ่าหรือผีฆ่าวะคือผมผมหลอนไปกับปัวโรนะช็อตที่มันเปิดน้ำช็อตที่มันเห็นผีเห็นเด็กอะไรเงี้ยคือแบบ เราหลอนไปได้แบบเฮ้ยเหี้ยตกลงผีมันฆ่าจริงเหรอวะคือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่คือเราเข้าใจความคือเรื่องนี้มันเล่นกับเหมือนความรู้สึกกับเราว่าเราเป็นปัวโรแล้วกำลังโดนแบบ เหมือนแบบจิตใจข้างหนึ่งเราก็เชื่อว่ามันเป็นฆาตกรรมแบบที่มีเหตุมีผลแต่อีกอีกฝั่งนึงอ่ะเราก็ แบบโดนหลอนว่าเอ้ยมันเห็นผีจริงๆว่ะไอ้ห่าเอ้ยแล้วแล้วผีมันคืออะไรวะ <laughs> อันนั้นผมชอบมากเลยนะคือแบบผมนี่แบบ เหมือนเหมือนโดนแบบโดนท้าทายจากอำนาจมืดมากว่าเนี่ยมึงมึงมึงแบบ มึงโดนเล่นแล้วแหละผีเป็นคนฆ่าอะไรวันนี้คือแบบ คือแบบนั่งดูจนลุ้นจนถึงช็อตกว่าจะเฉลยแล้วว่าตกลงมันจะคือยังไงวะปัวโรมึงช่วยเผยกูรู้ที่เถอะว่า ตกลงแล้วเนี่ยตกลงมันมันเป็นฆาตกรรมจริงใช่ไหมหรือว่าปัวโรมันจะเฉลยว่าตกลงเป็นผีฆ่าคือช็อตเฉลยนี่ก็ลุ้นมากลุ้นแบบ เอ้ยมันจะยังไงวะให้กูรู้สักทีเหอะกูก็สงสัยแล้วนะแล้วตกลงใครเป็นคนฆ่าเนาะเออ คือเออจริงๆไอไอตรงส่งเสริมเรื่องผีเนี่ยมันมันมันเยอะมากเนาะตั้งแต่ปัวโรเห็นภาพเนาะแล้วก็ฆาตกรรมในห้องปิดตายที่แบบล็อกแล้วไอ้นั่นอยู่ได้คนเดียวอ่ะเออไอไอคุณหมออยู่ได้คนเดียว อันนั้นก็หลอนจัดเลยผมนี่แบบหมดแล้วอะตอนนั้นน่ะถ้าผมเป็นปัวโรนี่ผมผมก็หมดแล้วอะคือหมดเลยหมดแบบ เออจะจะยังไงวะคิดไม่ออกแล้ววะมัน มันแบบไอตอนที่ หลงว่าเป็นไอสองคนนั้นน่ะไอไอพี่น้องที่มาช่วยเหลือ ช่วยเหลือไอเนี่ยช่วยเหลือ ช่วยเหลือแม่หมออันนั้นนี่ผมก็แบบเออน่าจะเป็นสองคนนี้แหละเพราะว่าไอแม่บ้านไม่ได้ได้ไหมแต่ว่าก็ไม่ใช่อีกมันก็แบบโดน ปลดป้ายปลดมาเออเจอนี่ก็แบบไร้หนทางจริงเนาะ เออแล้วที่ผมบอกว่าเขาเขาใช้ช็อตทุกช็อตได้เต็มที่อ่ะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าการส่งแอปเปิลเนาะเออมุกแอปเปิลไอแอปเปิลที่เห็นเออมันมันมีความสำคัญหมดเนาะขนาดชาที่กินหรือว่าช็อตที่นกมันบินแล้วไปชนแก้วแล้วชาตกไอแก้วแก้วชาตกอ่ะเออไอมันเหมือนไม่มีความสำคัญนะแต่มันก็มีความสำคัญก็ทำให้ปัวโรรู้ว่าเฮ้ยมันมีเสิร์ฟน้ำชาแล้วเสิร์ฟน้ำชาด้วยตัวน้ำผึ้งนะซึ่งน้ำผึ้งมันเป็นยาหลอนประสาทเนาะมันมันผูกกันหมดอ่ะเออแล้วช็อตที่แบบคุยกันแล้วไอ้นั่นบะอ่าอะไรบาดมือนะมีดบาดมือแล้วเอาน้ำผึ้งมามาทาแล้วบอกว่าน้ำผึ้งไม่ใช่น้ำผึ้งป่าเป็นน้ำผึ้งอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยอันนั้นก็ ก็ควบคู่กันไปจนแบบโอ้โห เออว่าเขาเก็บทุกเม็ดจริงว่ะแม่งสุดว่ะเรื่องนี้คือแบบไม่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 เสีย ไม่เสียสัก ไม่เสียสักที่เราดูเลยขนาดไอ้ที่ ไอ้บอดี้การ์ดมันชนไอ้นั่นตกน้ำอ่ะไอ้คนมามาที่มาขอความช่วยเหลือตกน้ำอ่ะไม่ยังถูกเอามาใช้ในเรื่องอ่ะคือแบบโอ้โหพี่ใช้คุ้มจริงว่ะคุ้มคุ้มจัดเลยแทบไม่เสียไม่ไม่เสียสักฉากเลยเออคือแบบประทับใจมาก โอเค อันนี้ มาพูดถึงอะไรดีล่ะเรื่องข้อคิดเนาะผมผมผมชอบข้อคิด เรื่องอ่าไอการกระทำที่แบบทุกคนมีผลต่อกันหมดเนาะ คือแบบไม่น่าเชื่อว่ามีผลต่อกันเยอะขนาดนั้นเนาะทั้ง ทั้งตัวแม่ของตัวแม่ของไอ้แม่ไอ้ฆาตกรนั่นแหละที่แบบแค่ประชดลูกสาวแบบว่า เออประชดลูกสาวแบบ อ่าตัดดอกไม้แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นเนาะแล้วมันกระทบมาถึงว่าเอ้ยตัวลูกสาวก็คิดถึงแม่พยายามตามหาแม่เนาะแล้วก็กระทบไปถึงไอ้ตัวแฟนไอ้ตัวแฟนก็เลยโดนคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุด เออก็เลยทิ้งไอ้ตัวผู้หญิงไป ไอ้ตัวลูกสาวของฆาตกรเนี่ยก็เลย เศร้าเนาะแม่ก็เลยกลับมาอ่ะพอแม่กลับมาไอ้ตัวพระเอกจะกลับมาคืนดี อ่ะ ไอ้ไม่ใช่ตัวพระเอกไอ้ตัวแฟนก็จะกลับมาคืนดีก็ไม่ให้คืนดีเพราะว่าไม่อยากเสียลูกไปแล้วก็เลยต้องใช้วิธีการใช้น้ำผึ้ง ไอ้น้ำผึ้งที่มีสารหลอนประสาทเนาะเออ ก็ทำให้แบบ ลูกตัวเองแบบเหมือนเป็นโรคแล้วก็ไปพบกับไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ได้เนาะเออ แล้วก็ตัวเองก็หักโหมจนเกินไปเออทำให้ตัว ตัวไอเนี่ยตัวแม่บ้านเนี่ย มาขอดูแลแทนและไอ้ตัวแม่บ้านเองเนี่ยก็ไม่รู้ไงก็เลยป้อนน้ำชาแบบป้อนไอ้ตัวน้ำผึ้งเยอะเกินขนาดทำให้เด็กตาย เออไอ้ไอ้ไอ้ลูกสาวตายลูกสาวก็ ไอ้นั่นก็มารู้อ้าวชิบหายลูกสาวตายถ้างี้กูโดนจับแน่ก็เลยทำโยนลงน้ำแล้วก็ป้ายสีความผิดให้เป็นของผู้หญิงเนาะ อ่าให้เป็นของผีแล้วก็บอกว่าอ่าตัวผู้หญิงตัวเด็ก ตัวเด็กผู้หญิงลูกสาวตัวเองเนี่ยโดนผีหลอกจน โดนน้ำตายเนาะประมาณนั้นเออก็ผูกพันกันไปอีกว่าเฮ้ยทุกคนก็ต่างโทษวันนี้ ไอ้ลูกหมอลูกหมอที่เป็นเด็กใส่แว่นน่ะก็ดันไปรู้ความลับของ ของไอเนี่ยแหละว่า เอ้ย มันใช้ยาพิษก็เลยได้เงินมาแบล็กเมย์เอาเงินเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าการแบล็กเมย์นะก็จะมาทำให้พ่อตัวเองตายทีหลังเนาะ เออ เพราะว่าไอตัวแม่ไอตัวฆาตกรเนี่ยรู้แล้วว่ามีคนรู้เนาะ ก็เดาได้สองคนก็คือตัวพ่อ ก็คือตัวหมอกับตัว แม่หมอ เออ ตัวหมอที่เป็นหมอหมอที่รักษาโรคอ่ะกับแม่หมอเนาะ เออ ไอสองคนนั้นก็เลยซวยตายไปด้วยเนาะ <laughs> ประมาณนั้นก็คือผูกพันกันไปหมดเนาะ เออ ไอตัวเด็กก็ไม่รู้ว่าการทำทำให้พ่อตัวเองตายว่านั่นก็ขู่ให้ฆ่าฆ่าฆ่าตัวตายไม่งั้นจะฆ่าลูกอะไรเงี้ย คือก็คือทุกคนมันผูกพันกันไปหมด เออ คือแบบ เอ้ยผมชอบนะ ไอไอเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันไม่มีอะไรมันส่งผลกระทบต่อกัน ซึ่งมันก็มาผูกได้กับชีวิตจริงเราอ่ะ เออ ถ้าเราไปเผลอทำอะไรเหี้ยๆใส่ใครสักคนนะไม่แน่อาจจะบานปลายยิ่งใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารกลับมาเล่นกับเราก็ได้ อะไรประมาณนั้นเนาะ ดังนั้น ก็ทำดีกับกันเนาะ แล้วก็ทำชั่วคนชั่ว ทำดีกับคนดีสำหรับผมนะ เออ แต่ว่าเราก็ไม่ควรทำชั่วกับกับใครหรอก ก็ใช้วิธีที่มันดูโอเคหน่อย ประมาณนั้นแล้วกันฮะ เออ ถ้าเราเห็นโจรเราก็อาจจะแบบ ช่วยจับโจรแต่ไม่ถึงกับฆ่าโจรอะไรเงี้ยนะ เออ เพราะว่าเราก็คงจะไม่ทำอะไรที่เกินขอบเขตของเราในการฆ่าใครสักคนอะไรประมาณนั้นนะ เออ นี้เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค กลับมาดีกว่า ก็สุดท้ายเนาะ ก็ใครดูหนังเรื่องนี้แล้ว เอ๊ะ มีจุดไหนที่แบบน่าสนใจหรืออะไรที่ผมไม่คิดไม่ถึงหรือว่ามีข้อคิดอะไรก็สามารถโพสต์คุยกันได้เนาะ ก็สำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ